สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัชชาช้างเศวตนะคะ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องโรคโปลิโอค่ะ โรคโปลิโอนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ระบบประสาท ซึ่งสามารถทำให้เป็นอัมพาตได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง อาการของโรคจะปรากฏภายหลังการติดเชื้อ เจ็ดถึงสิบ วัน โดยมีอาการคล้ายการติดเชื้อไวรัสทั่วไป คือคล้ายเป็นไข้หวัด ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย มีไข้ เจ็บคอ อาเจียน คอแข็ง ปวดตามแขนขา อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยร้อยละ เก้าสิบห้า อาจไม่แสดงอาการใดๆเลย แต่สามารถแพร่เชื้อได้นานถึง หก สัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวนะคะ มีโอกาสเป็นโรคโปลิโอได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ และบุคลากรทางการแพทย์ โดยโรคโปลิโอสามารถป้องกันได้ด้วยการได้รับวัคซีนค่ะ โดยวัคซีนโปลิโอจะได้รับที่ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน หนึ่ง ขวบครึ่ง แล้วก็ สี่ ขวบค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เรามีวัคซีนที่รวมทั้งหมด หก โรค ก็คือ โรคคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก โปลิโอ ตับอักเสบบี และเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อฮิป ไว้ภายใน หนึ่ง เข็ม โดยจะได้รับวัคซีนที่ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน และ หนึ่ง ขวบครึ่งค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่แผนกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราค่ะ